ก็สวัสดีครับพบกับช่องเดือดสนามนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกม PES นะครับ หรือ eFootball นะครับผม นะครับกดรับไปเลยครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับผม อันนี้ผมก็เก็บได้ 17 แล้วครับ รอวันที่ 10 สุ่มฟรี ไม่รู้ว่าจะมายังไงนะครับผม จัดทีมแป๊บ ก็ทีมผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปไต่แรงดิวิชั่น 4 นะครับผม เอาใครมาดิ แบบนี้แหละไม่เปลี่ยนละ ก็ไปกันเลยนะครับผม โอ้โห ก็เจอพอๆกันนะครับ มาครับผม ฟิตอยู่ ดูทีมเขานะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ น่าจะตึงนะครับผม ยังไงครับ กดไปเลยครับผม ผมก็เล่นชิวๆนะครับผม ต่อบอลไปยิง มาแล้วครับผม จะไต่แรงขึ้นดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จหรือไม่ครับ เขาน่าจะตึงพอตัวเลยนะครับผม ถึงทีมจะไม่ได้โหด แต่ผมว่าน่าจะฝีมือโหด นะครับ ผมได้เคลียร์ก่อนนะครับผม ไปครับ ฟันได้ออกข้างไปครับผม คอตาคูต้าเข้ากลาง นะครับ ยามาพลิกแล้วเข้ากลางครับ ดิมาเรียยังไงครับ ดิมาเรีย ล็อกกลับมา โอ้โห ไม่ได้ครับ คอตาคูต้ามงเข้าในครับ วิเอล่า มาที่ยามา มาที่คอตาคูต้าครับ โอ้โห เสียบอลไปครับ แต่ได้อยู่ครับ เนมาแทงให้วินิซิอุส โอ้ไม่ได้จบครับ ฟันเบคเคนบาวเออร์ครับ มงขึ้นหน้าไป แล้วยกมาครับ เนมาถึงไหม ไม่ถึงนะครับผม ก็ฝ่ายตรงข้ามได้เปิดนะ จากผู้รักษาประตู เล่นสั้นนะครับผม ฟันได้ยกไปครับ แต่ว่า เมสซี่แทงครับผม โหไม่ถึง อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาที่ซิโก้ โอ้โห จับบอล วีล่า ได้ครับฟานเบคเคนบาวเออร์ขึ้นมาที่ยามาลจะซิ่งครับผมแต่ไม่ได้ครับผม มาที่เนย์มาร์ครับพลิกแล้วไปแล้วครับผม ไปแล้วแล้ววนกลับมาครับ แล้วเข้ากลางครับ วินิซิอุสเอ้ากระตุกครับผมโอ้โห โคตรเสียดายเลยครับกระตุก นี่ครับเก็บได้อยู่ครับคอตาคูต้าที่ฟันได้ไปที่วีล่ามาที่ซิโก้แทงมาให้เนย์มาร์ยกมาครับโอ้โหไม่ได้ครับน่วงๆนิดหน่อยครับ มาเปิดมุมครับผม ดิมาเรีย เปิดเข้าไปแล้วครับ ยาเมาโอ้โหไม่ได้โขกครับ คืนไปที่ดิมาเรียปาดเข้ามาไม่ได้ครับผมดิมาเรียบล็อกได้อยู่ครับ เอาแล้วผม ฝ่ายตรงข้ามสวนกลับ แล้วแทงครับผม ฟานเบคเคนบาวเออร์เคลียร์ออกไปครับผมเคลียร์ออกข้างไป มาที่จังหวะนี้ครับเปิดมาแล้ว ผู้รักษาประตูโอลิเวอร์คาน เซฟไว้ได้ครับผม มาที่ยามาลโล่งๆครับ ลามินยามาแทงมาที่ดิมาเรียเข้ากลางครับผมแล้วก็วิดีโอแทงต่อแล้วเนย์มานิ่มๆครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับผม โหเนย์มานี่ก็เป็นร่างแพ็คเก่าครับ นี่ครับตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟ เข้าไปแล้ว ผมก็ขอกดข้ามช่วงจังหวะนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม มาครับฝ่ายตรงข้ามจะแก้เกมยังไงครับนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 32นะครับผม วันนี้แทงมา ฟานเคนบาเออร์น่วงๆนิดหน่อยนะครับผม น่าจะเน็ตทั้งสองฝ่ายครับหรือเน็ตเขาหรือเน็ตเราไม่รู้นะ ผมก็อัดคลิปไปด้วย ตาคุต้าครับมงอะไรเนี่ยครับผมฝ่ายตรงข้ามแทงมาที่ เมสซี่เปิด แล้วโอ้โห กองหลังผมยังดีครับ แต่บอลยังเข้าทางแล้วซัดลูกนี้ครับผมโหกองหลังผมยังบล็อกได้นะ จังหวะนี้ยังไงครับเวลาเคลียร์ไปก่อนนะครับผม ผมก็ขอตัดไปครึ่งหลังเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็น่าจะเปลี่ยนโทนี่โครสลง
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
มาแทนซิ โก้นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ กองหน้าก็ไม่เปลี่ยนเอ้ยโรนัลโดครับ ผมว่าผมเอาโรนัลโดแทนวินิซิอุสก่อน เอาไว้มงครับ ไปแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับผม มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามได้เคลียร์นะครับผม
Vinicius Junior.
เอาครับผม ยามาลไล่ครับ
Number 10, Kroos.
ก็
Number 18,
ยังได้อยู่ครับ
Ronaldo.
แทงมาที่โรนัลโด มาที่โทนี่โครสตัดมาที่เนย์มาร์เนย์มาร์โยนมาที่โรนัลโดแต่ลึกไปครับผม ก็ฝ่ายตรงข้ามก็เปิดมาครับ ก็ผมเก็บได้ครับผม แต่ไม่ถึงเนย์มาร์ครับผม แต่ก็ยังเก็บได้อยู่นะครับผม จังหวะนี้ ได้อยู่นะครับผม แทงมาที่โรนัลโด มาที่เนย์มาร์เปิดเข้าไปให้ยามาลโขกจอจอแต่ไม่เข้านะครับผม โอ้โห ก็ฝ่ายตรงข้ามได้เปิดจากหน้าประตูนะ ยังไงครับ เล่นสั้นอีกแล้วครับผม บีบเลยครับจังหวะนี้ แล้วหลุดแต่ว่ายังเก็บได้ครับฟานไดค์ปาดมาครับ แต่เขาก็เก็บได้เหมือนกันครับ แต่เขาก็จ่ายมาไม่ขึ้นครับติดตัวของผม แล้วชิงกันครับ จังหวะนี้ยาเมายกมาโทนี่โครสไม่ถึงนะครับผม ยังไงครับวีล่าดัก แต่ก็ผมยังเก็บได้ครับคอตตาคูต้า เปิดมาที่ยามาโล่งๆเลยนะผมจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหแต่โดนเขาดักได้เหมือนกันนะ มาจังหวะนี้ยามาพลิกครับพลิกแล้วจะเล่นท่าครับผม แต่ก็โดนจิ้มออกไป ก็ทุ่มไปที่เวล่าเข้ากลางมาที่โทนี่โครสหลอดม่วงจังหวะนี้โอ้โหเลยคานนะครับผมโอ้โหเลยคานเอายังไงเนี่ยฝ่ายตรงข้ามกดออกหรือเปล่าครับ หรือเน็ตไม่ดี อ้าว ก็ผมชนะนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามเขากดออกนะครับ ถ้าคลิปนี้ติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเดือดสนามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ